กราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับผมในบอลนี้ก็อยู่กับเกม 2D Strike อีกแล้วผมแล้วก็ตามสัญญาครับผม ผมก็ถามในโพสต์ล่าสุดผมว่าจะให้เล่นเป็นฝ่ายไหน ก็ จัดให้ตามคำขอ มาครับผมฝั่งสีแดง เดี๋ยวด่านบ้านไม่ใช่หรอร้านนี้ ลมมาลมมา วันนี้ลมน่าจะแรงครับ โอเคเราเป็นศัตรูกับทีมสีฟ้าแล้วเดี๋ยว TNT เดี๋ยว เมื่อกี้นี้พลาดไปหน่อยครับผมไม่เป็นไรคราวนี้เอาจริงอะ มั้ง โอเค ก็ ไม่กล้าไปตรงเนี้ย ผิดทีม โอเค ก็อย่าไปยิงมันแล้วกัน สยามอะ ตายคู่ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีไม่เป็นไรเดอะลีเจนเราเข้าทีมสีแดงครับหวังว่ามันจะชนะนะอุ้ยนี่ไงร้านปืนโอเค คือซื้อเลือดไปแล้วนี่หว่า <laughs> ไม่เป็นไร ไม่กล้าไปตรงนี้กลัวโดนลุม ยังไงก็ต้องไปเดี๋ยว ว่ารอบนี้นะมันจะชนะไหม มันจะชนะไหม โอเคไม่เป็นไร ข้างล่างใช่ไหมข้างล่างใช่ไหมที่มันยิงกันตายห่าเลย นี่ไงเจอแล้วบอท7โอเค ลืมซื้อก่อยอะ ลืมประจำเลย ไม่รู้พอเล่นทีมนี้แล้วลืมเลย โอเค M16 ไม่เอา เรามีปืนประจำเป็น The Legend แล้ว คือมีคนยิงกันนี่ตรงนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้โหเลือดเหลือ61ทำไม <laughs> ถังน้ำมันเดี๋ยว ยิงถังน้ำมันทิ้งได้ไหมนะยิงก็โดนเพื่อนตัวเองด้วยนะ อ้าวอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอเคได้เดินแล้วได้เดินแล้ว ได้เดินแล้วลมก็มาทางนั้นเนี่ย มาเส มาสักคนหนึ่งมาสักคนหนึ่ง โอเคหนึ่งคน เอาเลือดก่อน <laughs> คุณยิงผิดคนเงี้ยยิงทีมตัวเองโอเคอันนี้ ไม่ใช่ทีมแล้วนะ <coughs> เฮ้ย ยิงทิ้ง ฟาดถังน้ำมันเอาขวานไปจามทีนี้จบเลยเนี่ย เฮ้ย จะยิงทำไมฮะยิงทำไมนี่ไงบอทหกวะบอทหก เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว เดี๋ยวมันตามมาตาม มันตา เพื่อนฆ่าให้เลยใช่ไหมโอเค ก็ รถผ่านไวมาก โอเคโดนเนี่ยโดนทีมเรายิงตายไปแล้ว เห็นเอาเพื่อนฆ่าก่อนเอ้ย โอเค อ่าฮะลมมึงก็มาจังเลยเสียคลิปนี้จะเป็นไงวะเนี่ยเฮ้ยอุ๊ย นี่ไงจะล่อเพื่อนผมเหรอ เนาะ อุ้ย โอเครอตรงนี้รอตรงนี้เฮ้ยมันมาข้างหลัง ลมก็มาจังเลย มาทีนี้ปุ๊บอาการมาทันทีเอา ไม่ตายอ่ะ โอเคเขาน่าจะมีเกาะมั้ง แต่เกาะก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วนี่ ขนาดแบบถังน้ำมัน <laughs> ถังน้ำมัน นึกว่าแม่กูมานึกว่าแม่ผมมาแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นแหละ ลมมึงก็มาจังเลยลม นี่กูเกลียดแดดแทนลมนั่นแหละโอ เค เดี๋ยวรีบซื้อด่วนเลยรีบซื้อด่วนเลย อ่าฮะ รีโหลดกระสุน อ่ะก็ น่าจะกลับไปทีมตัวเองมากกว่านะเพราะดูทรงแล้วอาการนี่ยังไม่หายเลย เฮ้ย เอ้ยอยากโดนจามไหมเอาตายไปแล้วที่ว่า คือเราตรงนั้นยังไงมันก็ไม่มากัน โอเคเฮ้ย นี่ไงเอาขวานจามซะเลย โอเคกลับมาเป็นปืนอาร์คต่อเดี๋ยวโดนใครยิงโดนใครยิง เฮ้ย ใครอะ อ้าวบอท7นี่ว่าบอทที่7แหมเข้ามาทานแบบแหมเข้ามาทานแบบไม่ได้รับอนุญาต ตายซะมึง มาอย่างนี้เลยหรือ ไอ้นี่ก็มาด้วยโอ้โหมากันหมด มันจะมาทั้งตีแบบนี้ไม่ได้นะ โอเคกระสุนเหลือ69เหลือ69โอ้ยเลขเด่นเลย เลขเด็ด ชาวเกาหลีใต้ <laughs> ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะ หวังว่าพ่อแม่ผมคงไม่กลับมาเร็วนะถ้ากลับมานี่คือไม่มีคลิปลงแล้ว วันนี้อัด2คลิปผมเนื่องจากก็ตามที่ผมก็ตอนที่ผมพากหม้อดำไปนี่ <laughs> ตอนที่ผมพากหม้อดำไปก็จะบอกว่านี่อัดอันนี้เสร็จเดี๋ยวต่อด้วย Free Fire 2มิตินะหา Free Fire 2มิติ <laughs> ไอ้กูนี่ก็สรรหาพูดนะ โอเค อาการโอ้โห เดี๋ยวกดสับๆดูไม่มีรายชื่อเลย โอเคบุกฐานมาเลยมะบุกนี่ตายแน่นอน ไม่บุกดีกว่าพอดูทรงแล้วยังไงก็ไม่รอด ได้เลือดว่ะได้เลือดได้เลือด เฮ้ย นี่ไง นี่ไงมานี่ไงมาเขตคนอื่นเนาะเขตคนอื่นเนาะอาการผมเริ่มหายแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่นะ จะเข้ามาทำไมฮะบอกแล้วมาเข้ามาทำไม ดีโหลดกระสุนเอาโดนเพื่อนเอาโดนเพื่อนกูดักละเอา มันจะไปไหนมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะไอ้สารยา โดนลุม โอเคฆ่าได้2คนฮะโอเคแล้วมึงจะมายิงกูทำไมล่ะ ลุยต่อไหม โอ้โอ้โอ้เกาะไม่เหลือแล้วเกาะไม่เหลือแล้ว ก็ยื้อไว้นะยื้อไว้นะ เลยแอบตรงนี้ดีกว่า คือตอนผมเล่นไม่ได้อัดอะคือแบบซ้อมอัดอะซ้อมภาคอะ <laughs> ซ้อมภาคแบบ ไม่ใช่ซ้อมก็ไม่ค่อยใช่ซ้อมภาคมากเท่าไหร่ก็จะแบบไม่ว่างว่างๆก็ อ้าวกูยิงเพื่อตัวเองทิ้งหรอที่ปิด friendly fire ไปแล้วนั่นเนี่ย เอาซาร่าสเมนไหมครับบอท7มึงจะเข้ามาหา <laughs> <laughs> กระสุนหมดแล้วเดี๋ยว นะถือขวานจำไว้จำความดีว่าผมถือขวานเพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้น <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย <laughs> โอเค อ่าฮะ วันนี้ก็ คุณภาพก็ อาการเอ๋ยก็ เอากระสุนเอาลืมซื้อกระสุนเอา เอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาเล่นกูนะอย่าเพิ่งเข้ามาเล่นนะ อย่าพึ่ง โอ้ย เดี๋ยวเอาขวานมาจามมานี่ โอเค ปืนอาร์คก่อนปืน VS ต่อ VS ต่อ VS ต่อ VS ก็ VS ดิ VS ก็ VS ฮะยิงไม่โดนเลยเนี่ย VS ก็ VS ฮะ VS S ปลูกฐานแม่งเงี้ยเดี๋ยว ปลูกฐานแล้วกูก็ตายเงี้ยโอเค ทีม เดี๋ยว เดดฮีทอ้าวเสมออ้าวเสมอ